และนี่ก็คือผู้รักษาประตูที่ดูน่าสนใจในกิจใหม่นะครับ Nick Pope แลกแค่300แต้มดูเหมือนจะถูกใช่ไหมแต่ว่า OVR เนี่ยมันให้มาน้อยนะ112ครับสำหรับเม็ดเทาตีเม็ดส้มก็แค่117แต่ว่าส้นสูงเนี่ยผมว่ามันก็ดูน่าสนใจดีเพราะตัวนี้มันสูง199เซนเลยนะครับก็อาจจะเหนียวก็ได้อาจจะเป็นตัวบั๊กแบบมิลินโควิชซาวิดก็ได้นะครับก็เดี๋ยวไปลองกันไปครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย 100% จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ 100% เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop โอเคครับมา Nick Pope ครับตัวนี้ OVR ครับ117สลับเม็ดส้มนะครับซึ่งแต้ม skill อัพเรื่องของการพุ่งตัวมานะซึ่งผมชอบอัพอันนี้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันดูดีสุดแล้วอะสำหรับประตูแล้วก็เรื่องของพลังแฝงเนี่ยขว้างบอลไกลไม่มีนะครับ work rate ปานกลางปานกลางซึ่งก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เนาะสำหรับ work rate ของประตูเรามาดูค่าพลังดีกว่าครับ Nick Pope เนี่ยการพุ่งตัว207การคุมตำแหน่ง206ครับการรับบอล207ตอบสนอง196การเตะ168แล้วก็ปฏิกิริยา204ซึ่งก็บอกตามตรงเลยว่า stat เนี่ยดูดีเกิน OVR นะครับทุกค่าพลังเลยแถมส่วนสูงก็อยู่ที่199เซนด้วยสูงโคตรๆแล้วค่าพลังเยอะขนาดนี้น่าจะเหนียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปเปรียบเทียบกับชไมเคิลว่ามันจะแตกต่างกันเยอะไหมโอเคขอลองดึงมาเปรียบเทียบหน่อยนะครับสำหรับชไมเคิลแพ้ไหมโอ้โหแพ้ว่ะแล้วแพ้ทุกค่าพลังด้วยแพ้ทุกค่าพลังเลยนะครับ Nick Pope เนี่ยมีค่าพลังที่น้อยกว่าทุกค่าพลังเลยแต่ว่าแตกต่างกันถ้าถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะนะเอาจริงใช่ปะเนี่ยชไมเคิลมันบวก5บวก6บวก4บวก3เนี่ยก็คือมันต่างกันไม่ถึง10อ่ะซึ่ง OVR มันก็ต่างกันอยู่แล้วอันนี้ก็แน่นอนเนาะมันต่างกัน1 OVR ซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ห่างกันมากถ้าดูแบบ stat ข้างในเอามาวัดกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ Nick Pope ผมว่ามันก็ดูน่าสนใจอยู่ก็เดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับตัวนี้มันสูงไงผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นมิลินสาขา2ก็ได้นะครับไปเหมือนเดิมครับในโหมด Head to Head ขอดูกองหน้าครับเอียนรัตยูเซริเบลี่รีวาลโดโอ้โหจัดหน้ามา4ตัวมาเลยครับผมมี Nick Pope เราได้ทุ่มนะครับการโชทุ่มมาที่ลุกุลิต กูลิตเข้ากลางมาก่อนนะครับลูกนี้โอ้โหผมจ่ายมาไม่ดีเท่าไหร่ครับโดนสวนมา จะไปไหนอุ้ยโอ้โหชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วมายังไงริเบรี่ Nick Pope ออกมาหน่อย Nick Pope โอ้โหคือมันก็โดน 1-1 อะนะใช่ไหมมันก็พูดได้ไม่เต็มปากครับเพราะมันโดนล่อเป้าเราอย่าไปยอมครับเราอย่าไปน้อยหน้าชาวต้านเอาหน่อยนี่ไงมาดิชาวต้านลูกนี้ชาวต้านลูกนี้โอ้โห ไปไหนเลย เอาเฮ้ยโดนเปิดมุมเฉยเลยนะครับโดนเปิดได้ไงเนี่ยโดนมงมาเอ้า ตรงเป็นตุงหรือเปล่า เฮ้ย มันตรงเป็นตุงหรือเปล่าครับไอตัวนี้ แปลกๆตัวมันก็รับยากอยู่แล้วอ่ะใช่ปะมันโดนลูกมงไง ไปเลยกุลิตให้มาครับการินชานี่ไงทำชิม 1 2 1 2 3 4 5 I love you หรือเปล่านี่ไงล่ะครับมาแล้วการินชาการินชาตรงนี้หักเข้าในหนึ่งทีแล้วก็ขอลองปั่นซ้ายโอ้โหเอ้า โอ้โห ไม่เข้าเฉยอะไรวะเฮ้ยไม่เข้าได้ไงอะเราไปใหม่ดิ ไปใหม่การินชาน้องอย่าเพิ่งท้อต่อไข่โชว์มาหลุดเฉยการินชาหักเข้าในหนึ่งทีแต่ว่าโอ้โหติดมาทิวครับดอกนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่เว้ยนี่ไงอาริฮันโดไม่ใช่นี่มาลาอูนลาอูนจะปั่นขวาแต่ว่าเสร็จทิมเบอร์นะครับปะโท ยูเซจะยิงมาครับแต่ว่าลูกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะมุมมันยากอยู่แล้วนะยังไงก็ต้องเซฟได้ถ้าเซฟไม่ได้ก็คือกากเกินโดนเปิดอีกแล้วครับมงเคลียร์ได้ไหมเนี่ยโอเคสวยแถวสองว่าไง รีเบรี่จะยิงไกลเท้าซ้ายครับแต่ว่าก็เซฟแบบชิลๆนะลูกนี้สบายๆครับสำหรับดิกโป๊ป เฮ้ย เฮ้ยเอาดีโอ้โหจะยิงไกลอย่างเดียวเลยเหรอน้องชายนี่ไงมงไปอุ๊ยชิบหายแล้วครับเข้าทางยูเซปั่นมาแต่ว่าไม่มีอะไรนะครับเขาปั่นแป๊ก เฮ้ยโอ้โหลาอูไลเซนชิบหายแล้วครับไอตัวนี้ตัวโหดซะด้วย จะแทงช่องเหรอครับใจเย็นนะครับน้องอุ้ยโอ้โห มาแล้ว มาแล้วอุ้ยโอ้โหลาอูนใจเย็นนี่ไงเซฟไปดินิกโป๊ปก็มาดิครับเก็บได้ไว้กุลิต ไปดิขอสวนบ้างเถอะขอสวนหน่อยชาวตั้นแทงช่องไปเลยอุ้ยโอ้โหโดนชนอาจารย์เมื่อกี้นี้เห็นปะมันโดนชนน่ะลาอูน่ะเมียก็หลุดไปแล้วครับยังได้อยู่กุลิต สวยงามพาวิ่งพาทัวร์เว้ยพาทัวร์การินชาร่างเก่าร่างแล็กนาล็อกแต่ว่าจิ๊ดจ๊าดยังเหมือนเดิมไปแถวตรงนี้แล้วก็ปั่นโอ้โหคาซิยาสมันไหวหรือเปล่าวะเฮ้ยคาซิยาสนะครับสำหรับผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามแต่ว่าโดนปั่นแบบนี้มุมโคตรแคบคาซิยาสมันกระโปกหรือว่าการินชามันคมวะเดี๋ยวขอดูหน่อย มันเข้าไปได้ยังไงอ่ะฮัลโหล ดูครับโอ้โหปั่นมุมอย่างแคบเลยนะแต่ว่าเซฟไม่ได้แทงช่อง แต่ว่าผมวิ่งตามทันนี่ไงมาดิครับการินชาสูตรเดิมสูตรเตี๋ยวสับมาแล้วก็พาทัวร์แซงอยู่แล้วครับเพราะว่าเจอลื่นเนี่ยมันช้านะครับไปการินชาลูกนี้ยังไงครับรอเปิด เปิดมาแล้วให้กับคาฟูได้มงโอ้โห 2-0 แบบรวดเร็วเอาเฮ้ยออกเกมถามจริง ถามจริง ถามจริงดิน้องเองมีลาอูลายเซ็นนะเว้ย ฮะ เองมีลาอูลายเซ็นจะออกจากเกมทำไมเนี่ยเพิ่งโดนแค่2ลูกนาที30โอ้โหออกจริงว่ะขอเจอตึงเลยครับโอ้โหคาโตน่าตัวใหม่ว่ะอยากลองเหมือนกันอยากเจอครับแล้วแถมมีครับด้วยนะ เฟอร์ไลนี่ เจอกับกุลิตเข้ากลางมาแล้วยังไงคาโตน่าจ่ายมาโยนครับโยฮันครับได้จังหวะปั่นมาแต่ว่าเซฟครับมาดินิกโป๊ปเว้ยถ้าไม่ใช่แบบหลุดเดี่ยวเนี่ยผมว่ามันก็ไว้ใจได้อยู่นะมงเคลียร์ไปอย่าพลาดโอ้โหเกือบโดนครับเกือบโดนตูเล่ให้มาครับการาโชจ่ายต่อมาชาวตันนี่ไงลาอูนต่อไข่โชว์หนึ่งทีใช้ความเร็วใช้ความเร็วเติมหน่อยเติมหน่อยน้องถ้าไม่เติมก็ยิงเองแม่งเลยละกันโอ้โหแต่ว่าเซฟได้ว่ะใครวะหน้าโคเลอร์อ๋อมันเซฟได้ไงวะ โอ้ย คานโตน่า จ่ายคืนมาโยนครับให้ต่อมาแล้วเบคแฮม ชาไนเดอร์ต่อไข่แต่ว่าเอ้าผมเล่นพลาดอีกจะเปิดไปเนี่ยเปิดชัวร์เลยว่ะเปิดมาแน่ๆอุ้ยชิบหายนะครับโอ้โห โอ้ มาเซฟได้ไงเห็นป่ะเมื่อกี้นี้อะ ล่อเป้าเลยนะเว้ยเชื่อมาเซฟได้ไงวะเจอปาฏิหาริย์เจอปาฏิหาริย์แล้วครับแต่ว่าลูกนี้ไปก่อนการาโชโอ้โหการาโชเสียบอลเจริญละโดนสวนอีกแล้วโดนแทงมาเกือบหลุดเกือบหลุดนะครับโยนครับยังไงยกมาคาโตน่าแต่ว่าเราดักได้ครับที่คาฟูขึ้นหน้าไปก่อนเอ้าเดี๋ยวผมเล่นพลาดบ่อยนะครับผมเล่นพลาดบ่อยมากตานี้ยังไงคาโตน่าจะยิงหรือเปล่าจ่ายมาแต่ว่าก็เสร็จนิกโป๊ปครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่ามาเซฟปาฏิหาริย์นะเวอร์อยู่นะไอช็อตเมื่อกี้เนี่ย เราทุ่มไปก่อนนะครับคาฟู กุลิตจ่ายมาที่ตูเล่ ตูเล่ขึ้นหน้ามาเลยครับลูกนี้สวยงาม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 จะจัดแล้วก็นี่ไงโอ้โห โคตรสวยงามครับติกิตาก้าว่ะ ล้อหลอกอยู่นะครับตอนนี้โยนครับให้มา ที่เบคแฮม เบคแฮมจะเปิดหรอเปิดมาแต่ว่าอุ้ยโดนมงแต่ว่าก็เซฟเข้ามือกูตัวไม่ใช่นิกโป๊ปนะครับพูดผิดว่าผมใช้กูตัวไงใน ID หลักมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วครับแล้วเร็วด้วยจะไปไหนน้องอุ้ยโอ้โหผิวจริงผิวจริงเว้ยเฮ้ยังไงเปิดมาคาโตน่าได้มงจ่อๆแต่ว่าเซฟโอ้โห คือถ้าไม่โดนหลุดเดี่ยวเนี่ยมันเซฟแบบเอาจัดเลยนะนิกโป๊ปอะผมพูดเลย มันเซฟเอาอยู่นะครับชิลเลยครับชนะแน่นอน 1-0 แต่ถ้า 2-0 มามันก็เจ็บเหมือนกันนะน้อง 1-2 ได้ไหมอุ้ยโอ้โหชิงกันสวยจัดมาเลยอเลฮันโดการาโชน้องต่อใครหลบโอ้โหจานไม่ฟาวหรอนี่ไงนี่ไงล่ะโอ้โหอเลฮันโดการาโชอ่ะย้ายไปเชลซีทำไมวะเรียบร้อยครับ 2-0 พูนสวัสดิ์ออกเกมไปเลยนะครับจริงๆก็ไม่ต้องออกก็ได้นะแค่เขี่ยบอลมันก็จบเกมแล้วก็ถือว่าชนะไปนิกโป๊ปตานี้เซฟโคตรเอาเรื่องโอเคครับหลังจากที่ได้ไปเล่นมานะนิกโป๊ปตัวนี้บอกได้เลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมบอลแล้วคุมกองหลังเนี่ยไม่ค่อยพลาดหรือว่าคุมกองหลังแบบไม่ได้เข้าพวดแบบผมอะคือผมชอบเข้าพวดเว้ยถ้าคุณเป็นแนวแบบสายดักทางไม่ค่อยโดนกองหน้าของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหลุด1ต่อ1มาหลุดเดียวๆมาอะไรแบบนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะคือข้อเสียเนี่ยผมคิดว่ามันล้มตัวช้าไปหน่อยเวลาโดนหลุดเดี่ยวหรือว่าโดนยิงเลียดๆเนี่ยหรือว่าแบบต้องเป็นจังหวะใช้ขาเซฟต้องล้มตัวเซฟอะไรแบบนี้ครับผมว่ามันแอบช้าไปนิดหนึ่งนะในจังหวะที่มันโดนหลุดเดี่ยวมานะครับแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะที่โดนแบบปั่นนอกกรอบยิง power shot หรือว่ายิงธรรมดาเนี่ยมันเซฟได้ดีมากๆแล้วก็เป็นนักเตะที่ไว้ใจได้เลยสำหรับผู้รักษาประตูนะครับถึง OVR จะแค่นี้รวมไปถึงลูกโหม่งด้วยลูกโหม่งลูกกาอากาศเนี่ยไม่ว่าจะลูกแบบจักรยานอากาศกระโดดเตะมาหรือว่าจะโหม่งมาแบบแรงๆเนี่ยมันก็มีแตกอยู่เหมือนกันนะมันก็มีโดนยิงแตกแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะมีแบบเซฟได้และบางครั้งก็มีปาฏิหาริย์ด้วยซึ่งลูกกาอากาศเนี่ยผมว่าดีกว่ากูตัวผมอีกพูดตามตรงเลยนะคือผมใช้กูตัวอยู่ครับ ID หลักแต่ว่านิกโป๊ปตัวเนี้ยมันเซฟลูกกาอากาศได้บ่อยกว่าอีกนะครับผมรู้สึกได้เลยว่าผมใช้กูตัวมาอย่างแบบยาวนานมากๆตั้งแต่กีด2ปีแล้วแต่ถ้าถามว่ามันเซฟสู้กูตัวได้ไหมผมก็บอกได้เลยว่ายังสู้ไม่ได้นะผมว่ากูตัวยังเหนียวกว่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของแบบการโดนหลุดเดียวมาแบบ1ต่อ1เนี่ยกูตัวผมว่ามันยังล้มตัวเร็วกว่าถึงมันจะสูงกว่าเอาจริงซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับถ้าใครเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเข้าพวดเท่าไหร่ไม่ค่อยโดนหลุดเดี่ยวมาเนี่ยนิกโป๊ปตัวนี้ไว้ใจได้ดีมากๆมีปาฏิหาริย์อยู่นะเป็นโกที่มีปาฏิหาริย์นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะตีเม็ดเล่นเนี่ยถ้าถามว่าตีได้ไหมถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่อง OVR เนี่ยผมว่าตีได้นะคือมันเป็นโกที่เหนียวเลยเหนียวกว่าซานเชสเหนียวกว่ามาม่าเหนียวกว่าฮาร์เวิร์ดนะครับแต่ถ้าจะไปสู้กับเช็คเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือเช็คมันน่าจะเหนียวกว่าแหละคือผมยังไม่ได้ลองไงก็เลยแบบยังพูดไม่ได้เต็มปากนะครับสำหรับเช็คเนาะว่ามันจะเหนียวขนาดไหนแต่ผมคิดว่าเช็คมันก็น่าจะเหนียวกว่านะส่วนสำหรับใครที่ถามว่าจะแลกแต้มดีไหมพี่300แต้มเอาจริงนะผมยังคิดว่าแบบมันน่าจะมาสัก200แต้มปะคือ OVR มัน112อ่ะถ้า OVR มัน113แล้วแลก300แต้มเนี่ยอันเนี้ยผมว่ายังพอพิจารณาเพราะว่าอย่างน้อยเมโซมันก็118แต่ว่าตัวนี้300แต้มได้ OVR 112ครับคือผมว่ามันดูน้อยไปหน่อยนะสำหรับ OVR แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเนี่ยเรื่อง OVR ก็สามารถแลกมาเล่นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเหนียวค่าพลังเนี่ยดูดีเกิน OVR นะครับแล้วก็เหนียวจริงๆโอเคสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากให้เป็นนักเตะคนไหนนะครับก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย see you.